ปั่นกับข้าวเหนียวอ่อนๆเวลาพาลูกไปโรงเรียนห่อเข่าไปให้ลงไปหน้านี่เลยครับผมคู่กันเลยกับแก้วปลาแดกสุดยอดครับผมไปให้ไปหน้า
สวัสดีครับผมจิมมี่ครับ
สวัสดีครับ ผมโหน่งครับ
วันนี้เราสองคนจะมากินอาหารนอกบ้านกันมีอะไรบ้างคุณนงมีนี่ไก่ย่างตัวใหญ่ๆโอ้ยรุดแล้วเร็วแล้วแสดงว่าหิวแล้วคุณหนงเริ่มหิวแล้ว
มีไก่ย่างครับผมไก่ย่างคนละตัวครับผมกินคนละโอ้โหหลุดแล้วหลุดแล้ว แล้วก็มีไส้กรอกครับ
ไส้กรอกจาก ยายแพงอร่อยนะเนี่ยฝีมือแม่
แล้วก็ปลาดุกครับผม
ปลาดุกแล้วก็มีปลาช่อน
แล้วก็มีปลาช่อนครับผม ปลาร้านี่สูตรเด็ดเลยปลาร้าของอร่อยครับผม
ของอร่อย นี่คือของอร่อยเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่นี่คือของที่น่ากินมาก
นี่ปลาร้าสับแบบสุกเลย
โหย
อร่อยมาก
เป็นไงคุณยง
สุดยอดครับ
ปลาร้าสับ ผมว่ากินเอานี่ ตักขึ้นมาแล้ว สะใจกว่านะ
นี่ปลาร้าสับแบบนี้เราต้องสั่งที่ไหนครับอร่อยมากเลย
อ๋อต้องที่นี่เลย เพจมี เพจมีตังค์ตัวเล็กๆนี่ต้องดูนี่
โลโก้นี้ใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่โลโก้แบบนี้ สั่งได้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะรับประทาน กินแบบเหมือนพวกผมอร่อย สั่งได้ที่เพจมีตังค์ตัวเล็กๆเหมือนอย่างเงี้ยปลาร้าแบบดิบกระปุกเท่าไหร่คุณน้อง
กระปุกละ100 บาทครับผม
แล้วก็มีแบบสุก
แบบสุกฝาสีส้มนะครับ
แบบสุกฝาสีส้มอันนี้ก็กระปุกละ
นี่ครับฝาสีส้ม 100 บาทครับ
แล้วก็จะมีแบบเป็นตัวเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแจ่ว
เป็นแจ่วพริกสดหรือว่าบางเขาก็เรียกแจ่วพริกสดนะครับกระปุกละ85 บาท
ใช่ไหม 85 บาท รับรอง
มีหลายเมนูมากครับผม
ผมไม่รอครับผมหิวผมกินรอ แซ่บหลายเลยแซ่บหลายเลย
ปลาช่อนเดียวกินถึงรากถึงกระดูกถึงก้าง
มันนึกว่าไก่ผม นี่คือปลาช่อนแดดเดียวนะฮะ ปลาเป็นตัวเลยปะ กรอบ จริง
เข้าได้ครับทุกเมนู
ปลาร้าสับ ไม่ยังติดข้อบ่
หนักหนัก
อิ่มแล้วเหรอ พักยก โอ้ย
สุดยอดครับเนี่ย
คุยเอาตอนนี้ไงเนาะ
อืม คือหอดน้ำให้น้ำให้น้ำหน้าดิ
คนย่างเกี่ยวเขาเนาะ
อืม
โอ้
อืม ตึงเผ็ดตึงแซ่บ
ของมันแสบเนาะ ฮะ ภาพยนตร์
หนังไก่
หนังไก่
อืม
เข้ากันมาก แซ่บ
รสชาติจัดจ้าน รสแบบ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
นี่แหละ เสน่ห์ของเขา ฟินเวอร์ประเสริฐศรี ของชอบคุณหนุ่มอยู่แล้วเนี่ย แม่นบอ
ไง แซ่บ
หาอยู่แล้วผม แสบแห้งกินกับเจียวเนี่ย หมดไปซีกแล้วนะแต่ว่า พี่จะยอมแล้วนะ อิ่มแล้วนะ
ใจเย็น
<laughs> อะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ใจมันสิหลุดออกจากปาก กินยอมไปเด้อบัดนี้เด้อ
เริ่มอิ่มครับ โอเคครับก็วันนี้เรากินกันแบบอิ่มหนำสำราญมาก แต่รู้สึกว่ากินแล้ว อร่อยทุกเมนูเพราะว่าเรามีนี่ ปลาร้ายายแผง ปลาร้าแบบดิบ วันนี้เป็นไงคุณนง
สุดยอดครับวันนี้
ความรู้สึก
โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าแน่นมากครับแน่น แน่นหลายแน่นแบบ
บ่มีหม่องสิอยู่
มันกลืนบ่ลงตอนนี้
กูว่ากินไก่มันเป็นโตเนาะ สิกินได้ไหนเนาะ
เอาแนะนำสินค้าเบิ่งกันนะมีหยังเนี่ย
นี่เลยโอ้มือคือมันคักแท้ นี่เลย ปลาร้าสับแบบดิบ กระปุกเท่าไหร่ครับ
กระปุกละ100 บาทครับผมแบบดิบนะครับผมแบบดิบ
แบบดิบเลยครับเลยฝาสีเขียว แล้วก็แบบฝาสีส้ม
แบบสุกครับผมอันนี้ก็100 บาทเท่ากันครับ
แซ่บรับรองได้ แล้วก็มีอันนี้ปลาส้มแม่นบ่
ปลาส้ม
ปลาส้มเป็นตอน จากตอนนี่2ตอนบ่
2 ตอน
มี2ตอนนี่ครับ
2 ตอน75 บาทครับ
75 บาท2ตอนตอนบักใหญ่
75 บาทครับ
แซ่บคือกันอันนี้ก็ได้
และก็อีกอย่างหนึ่งขาดบ่ได้ครับ
นี่ของ
แจ่ว
แจ่วนี่
แจ่วโตหรือว่าแจ่วปลาแดกหรือว่าแจ่วบองหรือว่าแจ่วพริกสดครับ85 บาท
อันนี้คือได้แบบเป็นโตเลย
ได้ครับ
ปลากระดีเป็นโตโตยังไง
แม่นครับ แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งช็อตเด็ดครับอันนี้ช็อตเด็ดคือ แหนมกระดูกอ่อน กระปุกละ300 บาทหรือว่าแหนมซี่โครงกระปุกละ200 บาทครับผม
แล้วก็ นี่ก้อนนี่เป็นโตยังไงนี่อันนี้จับมาจากข้างบ้าน
แมนข้างบ้านบ่ข้างบ้านเลยจับมา
เอามาเลี้ยงเอง
มาเลี้ยงมา
เลี้ยงเองเลี้ยงเองอันนี้เนาะ
ปลาดุกแดดเดียว
แดดเดียว
ถุงละ120 บาทครับผมโตบักใหญ่
ถ้าสองแดดเดียว
ถ้าสองเหรียญมันก็แห้งโพดอะเนาะ
เดี๋ยวก็บ่แซ่บเนาะต้องแดดเดียว
อีกอย่างหนึ่งครับ แหนมปลาหรือว่าแหนมแผ่นบ้านคนอีสานก็เอิ้นปลาสมเนาะสมปลาสมปลาแผ่น
สมปลาเป็นแผ่นบ้านเฮาเอิ้นโมเมนต์
ถุงละ120 บาทครับ2 ตอนครับตอนใหญ่ๆ บอกเลย
ใหญ่ๆหนา
เสียโอ้ยอิ่ม
มื้อเช้านี้ยัดเพื่อสีขาวต้นใหญ่โพด ใหญ่คักนี่ อันนี้ไส้กรอก
หมูอบวุ้นเส้น ถุงละ140 บาทครับผม
นี่อยากฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บนี่เบิ่งแต่ละตอนกินนี่ คักเป็นหยัง
สุดยอดด้วยครับตอนกินแบบ
ยัดมาลงอิ่มแฮง แล้วก็ อันนี้ก็หมูอีก วันนี้เขามีแต่หมูหมูกับหมู
หมูแดดเดียวครับผมถุงละ170 บาทครับผม
ครับ
อันนี้ก็สุดยอดครับผม
ถุงละ70 บาท
ปั้นกับข้าวเหนียวห่อนๆเวลาพาลูกไปโรงเรียนห่อเข่าไปให้ลงไปหน้านี่เลยครับผมคู่กันเลยกับแก้วปลาแดกสุดยอดครับผมไปให้ไปหน้า
ช่วงนี้กำลังเกี่ยวเขาเนาะ
เกี่ยวเขาสีเขาห่อไปได้
ห่อไปกิน
เมนูหนึ่ง
แซ่บ
อันนี้ก็ จับอยู่ข้างเงี้ยนคือกันครับนี่ครับ ปลาคอแดดเดียวครับนี่ปลาคอแดดเดียวครับผมปลาคอแดดเดียว
บ้านเขาเอิ้นปลาลี่เลย
บ้านผมเอิ้นปลาคอ
ปลาลี่ไม่ภาษาไทยเขาเรียกปลาช่อน ช่อนนี่บ้านเขาเอิ้นมันลี่
อันนี้ช่อนข้างบ้านนะไม่ใช่ช่อนอเมซอน นี่ครับ ผมบอกตรงนะ นี่ครับ ถุงละ120 บาทครับผม กะคือกันนะครับไปให้ไปหน้าคู่กันกันนะครับกับแก้วปลาแดกดิบ แก้วปลาแดกสุก <coughs> คู่กันไปให้ไปหน้าเพราะว่าเขาเวลาช่วงเกี่ยวเขาสั่งได้เลยครับ สุดยอดโอ้
สั่งได้อยู่ไสสั่งได้ไสสั่ง
เพจมีตังตัวเล็กๆครับผม
ของน้องลำใยไหทองคำครับ ลองซิมเบิงบ่ต้องซิมซื้อไปกินโลดรับรองได้แซ่บ แซ่บทุกเมนู เห็นบ่ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคน
ลาไปก่อนครับ
อย่าพาละอิ่มแห้งเลยนี่กินน้ำก่อนได้บ่
ต้องค่อยกิน
เอาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ